ในยุคของพ่อจอยอีหยังก็
เออ จอยเสียงกระดอ จอย ไอทีวี เสียงกระดอ
จ้ะ ที่ลาวเฮ็ดแบบหัวสักๆ แหม อันที่ว่าเล่นเป็นผีบ้าน่ะนะ
เออ จอย
จ้ะ
จอยล่ะ
หนูเบิ่งหนูพ้อตอนรุ่นที่พี่ยุ่น พี่ทินกร
แม่น
อยู่วัดหมอลำ คูหาสวรรค์ เบิ่งแต่พุ่นเด้
หมอลำมันหมอลำผีบ้าอีหยังอัน
<laughs>
คนบ้าได้ดี
เออ เออ
คนมีเป็นจิกา มันว่าจังไดนี่แหละ จำบ่ได้
ประมาณนั้นล่ะค่ะ
ว่านี่แหละ
ผีบ้าได้นั่งเมือง
เออ ผีบ้าได้นั่งเมือง
เออ
เออ บ่ไปจังซี่ล่ะ จำชื่อเรื่องนั้นบ่ได้ปานใด
จ้ะ
ทีมตลกสมัยนั้นมีผู้ใดแน่ก็พ่อ สมัยอยู่พิณแคนแดนอีสาน
ก็มี
เอาที่จำได้ที่เล่นนำกัน
สีลิง ศรีมหาโพธิ์ลูซี่
ที่เฟื่องฟู
สตรีเหล็ก จอย ไอทีวี เสียงกระดอ บ่พอบาท ไฝทองยองใย เก่ง แท็กเตอร์
โอ้ หลายต้น
หลาย
ตลกหลาย
ครับ
ปันกันเล่นได้พ่อ ยามเล่น
ฮะ
ปันกันเล่นจังไดหลายๆ จังซั่น
มันจัดเป็นฉากเป็นล็อกครับ เป็นล็อกของบทของไผของมัน มันมีบทให้เล่นแต่ละคน
แต่ว่าเจ้าที่ผมจำได้นี่เฮ็ดดีเด้ เฮ็ดเป็นพาร์ทนะ
ครับ
เออ เฮ็ดเป็นพาร์ท ช่วงนี้มีผู้นี้ ช่วงนี้มีผู้นี้
แม่น เพราะสิเล่นคล้ายๆ ผมจื่อสไตล์ของเพชรพิณทอง เอาเป็นอาจารย์ครูบาใหญ่เลยล่ะ อันนั้น ผมสิยกออกมาเล่น คล้ายๆ เพิ่นจังซี่ล่ะ เล่น มันเล่นง่ายๆ เล่นเป็นพื้นๆ ไป ผมว่ามันเฮ็ดง่าย
คำว่าเฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดแบบใดพ่อ เอา
เฮ็ดตั้งโครงเรื่องง่ายผมว่า
สมมุติ
เป็นโบราณ โบราณ เป็นเรื่องเก่าเรื่องนั้น เฮาเว้ากับพี่กับน้อง เฮาเว้ากับครอบครัว สมมุติว่าเฮาเว้าครอบครัว ครอบครัวเฮานี่เป็นกันเองจังซี่แหม
ครับ
เฮาก็เล่นไปตามพื้นบ้านไป มันมีเรื่องตั้งเรื่องไปก็เล่น ผมคิดเอามาเล่นเลย
ครับ
คิดเอาแล้วเอาเล่นเล่นไปตามที่หมอลำเฮาวางมุกเล่น ตะกี้มันเป็นหมอลำเนาะ ลำเป็นเรื่องไปฮอดฉากแต่งงาน หาเรื่องเล่นเอา บัดนี้ผมได้ยกฉาก
แต่งงานแล้วว่าติ
หม่องแต่งงานมาเล่นตลก ได้ดีของผมก็เลยดี อันนั้นแหละพาผมไปได้ดี ก็บ่ได้คิดอิหยังหลายเด้ เพราะว่าเล่นไปแล้วเนาะ เล่นใส่หมอลำไปแล้ว แต่บ่เคยอัดอิหยังมาก่อนเนี่ย
เอานี่เปียงมาอัดว่าติ
ครับ ก็เลยเอาเรื่องนี้มาเล่น
คือกัน อันหนึ่งก็หยังก่อน เมียงลับแลแม่หม้ายไปซั่นแล้วล่ะ เออ
แม่น เอาเรื่องเก่าๆ มาแปลง
บักเงาะ บักอิหยังตัว เฮ็ดดีๆ ตัว
ครับ
บักประสาน บักประสาน
<laughs> มุกลอยเด้ครับนั่น เออ บ่ได้คิดหยังมาก่อนเลย
เออ
ออกไปเล่นกับเรา เราก็งงกัน บ่ได้นัดแนะกันมาก่อน ว่าสิไปฮอมนั้นเราก็งงแล้วเนาะ
เอาจักบาทดูพ่อ บักประสาน บักประสาน ว่าบาทดู
เออ เด็กเล็กเด็กน้อยบ้านคนอื่นบักประสานเบิดบ้าน <laughs> ไปสิฮู้จักบักประสานติ
เออ
หัวทอกำปั้นกับบักประสานนี่ มัน